ถ้าคุณเคยพยายามบรรยายว่าพระเจ้าเป็นอย่างไร ก็จะพบว่านี่เป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญ แต่เมื่อบรรดาผู้เขียนพระคัมภีร์ใคร่ครวญถึงความล้ำลึกของพระเจ้า พวกเขาก็บรรยายถึงพระลักษณะของพระเจ้าไปในลักษณะเดียวกันเสมอ คือทรงเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณาและพระคุณ ทรงกลิ้วช้า บริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ เรากำลังพิจารณาวลีที่ 4 คือบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคง คำนี้มาจากภาษาฮิบรูที่ว่าเคเซดซึ่งเป็นคำที่ยากมากในการจะแปลเป็นภาษาใดๆก็ตาม เพราะคำนี้ผสมแนวคิดเกี่ยวกับความรัก ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และการอุทิศทุ่มเทอย่างอดทนเข้าไว้ด้วยกัน เคเซดบรรยายถึงการกระทำที่เกิดจากความมุ่งมั่นที่จะรักษาสัญญา โดยมีแรงจูงใจจากความห่วงใยในบุคคลอย่างลึกซึ้ง เช่นในเรื่องของนางรูธ นางรูธเป็นคนต่างชาติที่แต่งงานกับชายชาวอิสราเอล แต่น่าเศร้าที่สามีของเธอรวมทั้งพี่น้องและบิดาของเขาเสียชีวิตลง นางรูธเหลือแต่แม่ยายของเธอที่ชื่อนาโอมี ซึ่งนางเองก็ไม่มีอะไรจะให้เธอ นาโอมีบอกให้รูธกลับไปยังชนชาติของเธอ แต่รูธสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างและดูแลนาโอมี และเมื่อผู้คนได้เห็นนางรูธรักษาคำสัญญานี้ก็เรียกนี่ว่ากิจแห่งเคเซด สังเกตว่าเคเซดของนางรูธนั้นไม่ได้มีเงื่อนไขหรือตั้งอยู่บนฐานคุณค่าของนาโอมี แต่เป็นการแสดงออกถึงลักษณะของนางรูธ คือเธอนั้นเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ น่ารัก และรักษาสัญญาของเธอ นั่นคือเคเซด ความรักมั่นคงของนางรูธนั้นน่าชื่นชมมาก แต่ผู้ที่แสดงถึงเคเซดอย่างอดทนมากที่สุดในพระคัมภีร์ก็คือพระเจ้า อย่างเช่นยาโคบ เขาเป็นคนขี้โกหก ชอบทรยศ และแม้กระทั่งกับครอบครัวของตนเอง ถึงอย่างนั้นพระเจ้าก็ยังเลือกเขา และตอกย้ำพระสัญญาที่พระองค์ทำกับปู่ของยาโคบ คืออับราฮัมที่ว่าเขาจะมีครอบครัวใหญ่ ซึ่งผ่านทางครอบครัวนี้ พระเจ้าจะรื้อฟื้นพระพรของพระองค์ไปยังบรรดาประชาชาติ ดังนั้นเมื่อเวลา 20 ปีผ่านไป เมื่อยาโคบตระหนักว่าตนเองไม่คู่ควรอย่างมาก เขาก็พูดกับพระเจ้าว่าข้าพระองค์ไม่คู่ควรกับเคเซดซึ่งทรงสำแดงแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ และเขาก็พูดถูก แต่เคเซดของพระเจ้านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณค่าของยาโคบตั้งแต่แรกแล้ว แต่เป็นการแสดงว่าพระเจ้าทรงยึดมั่นอย่างเต็มที่ต่อพระสัญญาของพระองค์ เคเซดของพระเจ้าดำเนินต่อไปในเรื่องราวของเหล่าลูกหลานของยาโคบ คืออิสราเอล เมื่อพวกเขาถูกฟาโรห์ทำให้เป็นทาส เราก็พบว่าพระเจ้าระลึกถึงพระสัญญาที่ทรงทำกับอับราฮัมและยาโคบ ดังนั้นพระเจ้าจึงปราบอียิปต์ลงและยกโมเสสขึ้น เพื่อปลดปล่อยชาวอิสราเอล และนำพวกเขาไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญา และในเรื่องราวนั้น สิ่งนี้ก็ถูกเรียกว่ากิจแห่งเคเซดเพราะเกี่ยวกับการที่พระเจ้ารักษาพระสัญญาของพระองค์ ในขณะที่ชาวอิสราเอลเดินทางเข้าไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญา พวกเขาก็กลัวชนชาติรอบๆ และสงสัยว่าพระเจ้าจะสามารถปกป้องพวกเขาได้จริงหรือ ดังนั้นบรรดาประชาชนก็ขู่จะฆ่าโมเสสและจะตั้งผู้นำคนใหม่ขึ้นมาให้นำพวกเขากลับไปยังอียิปต์ แน่นอนว่าพระเจ้าจะต้องเจ็บปวดและโกรธ แต่โมเสสก็เข้าไปหาพระองค์และกล่าวว่าขอทรงให้อภัยโทษบาปของประชากรเหล่านี้โดยเห็นแก่เคเสดของพระองค์ สังเกตว่าโมเสสไม่ได้ขอให้พระเจ้ายกโทษให้คนเหล่านี้ เพราะพวกเขาสมควรจะได้รับ แต่เพราะการให้อภัยสอดคล้องกับพระลักษณะของพระเจ้าเอง พระเจ้าก็ตกลง และอุทิศพระองค์เองอีกครั้งกับประชากรเหล่านี้ที่ไม่ยอมอุทิศตนกับพระองค์ ในพระคัมภีร์ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและเปี่ยมไปด้วยความรัก ก็เพราะพระเจ้าทรงเป็นเช่นนั้น ไม่มีเหตุผลอื่นเลย แน่นอนว่าพระองค์ต้องการให้ประชากรตอบสนองด้วยเคเสดแต่ถึงแม้พวกเขาจะไม่ทำอย่างนั้น พระเจ้าก็ยังคงเคเสดอยู่ ผู้เผยพระวจนะโฮเชยาเปรียบเทียบเคเสดของอิสราเอลว่า เป็นเหมือนหมอกในยามเช้าที่ปรากฏเพียงชั่วครู่แล้วก็หายไป ทว่าเคเสดของพระเจ้านั้นคงอยู่ ตัวอย่างเช่นคำเฉลิมฉลองในสดุดีบทที่ 136 ที่เริ่มต้นด้วยประโยคว่า จงขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรงแสนดี และจากนั้นก็ย้ำอีก 26 ครั้งว่า เคเสดของพระองค์ดำรงนิรันดร์ จากนั้นหลังจากหลายศตวรรษที่อิสราเอลทรยศพระเจ้าผู้อุทิศตนให้กับพวกเขา และหลังจากประวัติศาสตร์ยาวนานของความรุนแรงและความตายของมนุษย์ พระเจ้าก็ยังคงรักษาพระสัญญาของพระองค์ด้วยวิธีที่น่าอัศจรรย์ พระเจ้าได้บังเกิดเป็นมนุษย์ และผูกพันพระองค์กับมนุษย์อย่างเราในบุคคลชื่อเยซู และผู้ที่ติดตามพระเยซูชาวนาซาเรตก็กล่าวว่า ในพระองค์นั้นพวกเขาได้พบกับพระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้เปี่ยมไปด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อ พระเยซูคือมนุษย์ผู้มีความรักมั่นคงอันเต็มขนาด ในชีวิต ความตาย และการเป็นขึ้นจากตายของพระองค์ พระเจ้าก็ได้เปิดอนาคตใหม่ให้กับเรา และให้กับสิ่งทรงสร้างทั้งหมด และพระเจ้าทำเช่นนี้ เพราะนี่คือพระลักษณะของพระองค์ ผู้ทรงเอื้อเฟื้อ เปี่ยมรัก และมั่นคงในพระสัญญาของพระองค์ตลอดเป็นนิจ และเมื่อเรามีประสบการณ์กับความบริสุทธิ์ และฤทธิเดชแห่งความรักมั่นคงของพระเจ้า ที่สำแดงผ่านทางพระเยซู สิ่งนี้ก็กระตุ้นเราให้เปลี่ยนแปลงเหตุผลและวิธีการที่เราแสดงเคเสดคืนไปยังพระเจ้า และไปยังคนรอบข้างเรา นี่คือความหมายของวลีที่ว่า พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความรักมั่นคง